หลังจากที่วันศุกร์ที่แล้วทั่วโลกได้เห็นภาพนะคะที่ผู้นำของสหรัฐและยูเครนเหมือนตีกันนะคะการเจรจาก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะคะล่าสุดทางสหภาพยุโรปค่ะซึ่งนำโดยสหราชอาณาจักรก็มีความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนให้เกิดสันติภาพขึ้นให้ได้นะคะก็เป็นที่น่าสนใจต้องตามกันต่อว่าความขัดแย้งนี้จะดำเนินต่อไปหรือว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงสันติภาพได้ไปติดตามพร้อมกันในไปตามเกมค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาผู้นำสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการเปิดทำเนียบต้อนรับการมาเยือนของผู้นำยูเครนอย่างเซเลนสกี้มีการหารือกันในเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนก่อนที่ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันจนนำไปสู่การปะทะคารมคำถามคือว่าตอนนี้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นกำลังจะจบลงหรือไม่และหลังจากนี้น่าสนใจนะครับว่าปูตินในฐานะผู้นำรัสเซียนั้นจะมีการวางหมากต่อไปอย่างไรวันนี้จะพาไปเจาะลึกพูดคุยร่วมกันนะครับอยู่กับผมก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันทสาพงษ์หิรัญอาจารย์ประจำโครงการรัสเซียศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ อาจารย์ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นโอ้โหเป็นการปะทะอารมณ์กันนะระหว่างเซเลนสกี้กับทรัมป์ครับ
ค่ะ
คำถามคือว่าตอนนี้เราสามารถพูดได้ไหมครับว่าสงครามหรือว่าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันน่าจะถึงฉากสุดท้ายแล้วอาจารย์
มันใกล้ที่จะเกิดฉากแบบนั้นขึ้นค่ะ แต่ว่า สิ่งที่ต้องมาพิจารณาตอนนี้ก็คือว่าเราจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างก่อนจะไปถึงการที่เราจะยุติ
อืม
การมีการยุติการยิงหรือว่ายุติเรื่องของการแบบเรื่องถอนทหารอะไรที่เป็นขั้นสุดท้ายเลยแบบยั่งยืนนะคะ
ครับ อ๋ออืมคือตอนนี้เราจะเห็นถ้าเกิดว่าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็เหมือนกับว่าผู้นำสหรัฐหรือว่าทรัมป์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาเทยูเครนแล้วอาจารย์ตอนนี้
เขาก็มีการประกาศนะคะว่าจะยกเลิกคือเรื่องของความช่วยเหลืออะไรต่างๆนะคะจนกว่าจะ เซเลนสกี้เนี่ยพร้อมที่จะเข้ามาคุยในเรื่องของเส้นทางที่จะไปสู่สันติภาพแบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม ครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะเห็นภาพของอังกฤษเองกับฝรั่งเศสเนี่ยที่เขาก็ยังออกมาให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับซึ่งอาจารย์มองว่าการที่อังกฤษกับฝรั่งเศสทำแบบนี้มันจะส่งผลหรือว่ามีน้ำหนักมากขนาดไหน
อืม ค่ะ เราจะเห็นว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทั้ง อี ยู หรือว่า ประเทศยุโรปโดยทั่วไปทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มมีเรียกได้ว่าเสียงแตกเริ่มมีทิศทางที่แตกต่างกันอย่างเช่นเราจะเห็น
อ๋อ
บทบาทของฮังการีนะคะที่ออกมาสนับสนุนทางฝ่ายของรัสเซียเนี่ยมากขึ้นนะคะล่าสุดก็คือท่าทีของทางฝั่งของอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยการเรียกประชุมสุดยอดผู้นำยุโรปแล้วก็มีการแนะนำแบบที่เรียกว่าต้องพยายามให้มีการหยุดยิง
ครับ
ทั้งทางแบบทั้งทางทะเลแล้วก็ทางแบบเอ่อทางอากาศอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือล่าสุดที่
ครับ อือฮึ
ที่มีการได้ชี้แจงมา แต่ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าณตอนนี้ ยุโรปเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในในกรณียูเครนเนี่ยมากเท่าในช่วงต้นๆของสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสังเกตจากประเทศนำๆที่เมื่อก่อนเนี้ยเคยออกตัวชัดเจนอย่างเช่นอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะในตอนนี้อิตาลีเองก็ไม่ได้
อา ครับ
เรียกว่าต้องการที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเห็นว่าจากการที่เขาอ้างถึงงบประมาณทางด้านกลาโหมอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาไม่ได้มีการวางแผนทางด้านงบทางด้านกลาโหมเนี่ยสำหรับในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปช่วยยูเครนในในฐานะที่ถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเท
อืม จริงๆเออ
นะคะแล้วก็ยุโรปต้องแสดงบทบาทนำจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องมาพิจารณากันอีกหลายครั้งหลายหนสำหรับประเทศอื่นๆในใน
ครับ อืม
อี ยู ตอนนี้นะคะ ถ้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกตัวว่าจะไม่ส่งเรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยไปให้ทางยูเครนเนี่ยมันก็ต้องชัดเจนแล้วว่าตัวแสดงทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะต้องออกมาเรียกได้ว่า มี take action ทางใดทางหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ายุโรปมีเสียงแตกเนาะถ้าเกิดว่ามองในมุมของปูตินเนี่ยอาจารย์มองว่าหมากต่อไปของเขาเนี่ยเขาจะวางยังไงต่อ
ปูตินมองว่าการ ที่สหรัฐเนี่ยเริ่มมีลักษณะของการเปลี่ยนจุดยืนเนี่ยน่าจะสร้างความได้เปรียบ
อ๋อ
ให้กับบทบาทของรัสเซียนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังเห็นว่าตอนนี้คือหลังจากที่มีการเจรจากันระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้เนี่ยนะคะปูตินเองก็ยังไม่ได้มีเรื่องของอากัปกิริยาหรือ feedback อะไรที่มันชัดเจนเพียงแต่ว่าเราจะเห็นในแวดวงการเมืองอาจจะมีการแบบออกมา
เนาะอืม ครับยังนิ่งอยู่
แตะนิดแตะหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่ได้มีนโยบายอะไรที่ชัดเจนตรงนี้ซึ่ง
อาๆครับ
อาจจะเป็นไปได้ว่าปูตินเองอาจจะต้องมีการรอว่าตอนนี้ทางฝั่งยุโรปเนี่ยค่ะมี feedback อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
อืม ถ้าเกิดว่าเรามองไปที่จุดหมายปลายทางก็แน่นอนว่าการ ที่จะยุติความขัดแย้งเนี่ยมันก็ต้องนำไปสู่อ่ามันก็ต้องเริ่มจากการหารือแล้วก็คุยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
จุดตายหรือว่าเงื่อนตายของมันเนี่ยอยู่ที่อะไรครับอาจารย์ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่สามารถคุยกันได้
ถ้าที่เราสังเกตดูมาตลอดสามปีที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นว่าปัญหาของมันมีอยู่แค่ประเด็นเดียวก็คือทางฝั่งของรัสเซียเลยเนี่ยไม่ต้องการให้ทางยูเครนเนี่ยไปเป็นคือขอเข้าไปเป็นสมาชิกของนาโต้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า
นาโต้ อืม
เซเลนสกี้เองยังคงยืนยืนยันว่าจะขอเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้เนื่องมาจากว่าต้องการการค้ำประกันความมั่นคงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากต้องพิจารณาปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ปัจจัยทางด้านประวัติศาสตร์เป็นสำคัญ
แต่ตอนนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นไหมครับหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศว่าไม่ต้องการจะให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้
การที่จะมี ความหวังในการที่จะเข้านาโต้มันก็จะลดน้อยลงไปมากกว่าเดิม
น้อยเนอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ การที่จะได้เข้านาโต้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนสาเหตุหลักที่ทรัมป์อะมามาโฟกัสตรงนี้ว่าการเกิดเหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนอ่ะมันมาจากสาเหตุตรงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้หลายหลายหลาย
อืมอืมอืม
หลายหลายคนก็ลืมไปสำหรับเหตุผลตรงนี้
ครับ
ฉะนั้นพอพอมาโฟกัสเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ เหตุผลของการที่จะ ให้สมาชิกนาโต้อื่นๆเนี่ยนะคะยอมรับในเรื่องของที่อยากจะให้ยูเครนเนี่ยเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยคงต้องมาพิจารณากันอีกรอบเพราะมันคือต้นต้นเหตุของสงครามจริงๆ
อืมอืม ครับ
ค่ะ
อาจารย์ถ้าเกิดว่ามองในอนาคตนะครับถ้าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยจบลงอาจารย์มองว่ามันจะส่งผลต่อภาพรวมความมั่นคงหรือว่าเศรษฐกิจยังไงบ้างมันจะดีขึ้นไหม
โดยรวมนะคะเราจะเห็นว่ามันก็ต้องมีในแง่มุมที่ดีขึ้นเนื่องมาจากว่าอย่างแรกเลยทิศทางของโลกเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือระเบียบโลกที่เราจะเห็นจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมีในแง่ของมุมมองต่อรัสเซียเนี่ยที่เปลี่ยนไปนะคะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องระบบขั้วเนี่ยมันอาจจะเป็นระบบเอ่อ
อืม
multipolar system หรือระบบหลายขั้วอำนาจแต่เป็นหลายขั้วที่มีมิติที่ต่างไปจากเดิมเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นหลายขั้วแต่เป็นหลายขั้วที่สหรัฐเองยังคงต้องการดึงเอาความเป็นขั้วเดียวของตัวเองเนี่ยให้ให้เหมือนเป็นการ
เหมือนกับเป็นหลายขั้ว ให้มันชัดเจน
คุม
อืม
ระเบียบโลกนโยบายต่างๆที่ก่อนหน้านี้เคยออกโดยทางฝั่งของสหรัฐหรือการที่สหรัฐเป็นผู้นำในการที่ออกนโยบาย sanction อะไรต่างๆเนี้ยค่ะไม่ว่าจะต่อรัสเซียหรือต่อ ระบบเศรษฐกิจที่รัสเซียมีความเกี่ยวข้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในในเรื่องของนโยบายพวกนี้ได้แล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็อาจจะช่วยเปิดทางความสะดวก
อืม ครับ
ให้กับกระบวนการทางเศรษฐกิจรัสเซียที่รัสเซียเองเนี่ยตอนนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าหัวหอกในการดำเนินอยู่อย่างเช่น บริกส์ อะไรพวกนี้มันก็คือไปไปเป็นลูกโซ่ค่ะถ้ามันดีขึ้นมันก็จะค่อยๆเหมือนเป็นการปลดล็อกอะไรหลายอย่าง
อืม ครับ ไปเรื่อยๆแล้วสำหรับไทยล่ะครับอาจารย์มองว่าเรามีโอกาสที่จะได้ประโยชน์ด้วยไหม
แน่นอนค่ะเพราะว่าอย่างไทยเองเนี้ยคือเอาง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลกระทบอย่างเช่นเรื่องของพลังงานเนี่ยมันก็กระทบไปด้านอื่นๆแล้วไทยเองก็ได้ได้ผลกระทบตรงนี้ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าถ้าสงครามมันมีในแนวโน้มที่จะยุติลงได้นะคะเศรษฐกิจโดยรวมจริงๆแล้วในทุกที่ของโลกเนี่ยมันย่อมดีขึ้นแม้กระทั่งอย่างไทยเองเนี่ยที่เป็นเหมือนแบบเป็น destination ที่สำคัญของรัสเซียที่สำคัญมากๆคือการที่มีสงครามเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีการท่องเที่ยวของรัสเซียเองก็ก็เบาลงไปเยอะนะคะถึงแม้ว่าจะยังคงมีแบบ
อืม ก็ไม่ดี
มาอยู่เสมอแต่ว่าถ้าเทียบกันกับสมัยก่อนหน้านี้ที่ไม่มีสงครามเนี่ยมันก็แน่นอน
ครับ
แต่ว่าถ้าตอนนี้แนวโน้มมันดีมันมันจะมีความที่เบาลงหรือว่าใกล้ที่จะมีการเจรจาสันติภาพเนี่ยคิดว่าเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากทางฝั่งของรัสเซียแล้วก็กลุ่มประเทศที่รัสเซียเองเนี่ยมีอิทธิพลอยู่เนี่ยน่าจะก้าวหน้าชัดเจนขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ